ถูกคนถูกที่ถูกเวลา ความสัมพันธ์ไทยซาอุดีอาระเบียกลับคืนปกติ แถมแน่นแฟ้นขึ้นกว่าเก่า เพราะประเทศไทยเรามีผู้นำชื่อลุงตู่ที่ส่งไม้ต่อไปสู่ลุงพี
YWORLD
ในอดีตนะคะ ไทยและซาอุดีอาระเบียเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การเมือง สังคม และวัฒนธรรม อย่างไรก็ตามค่ะ ภายหลังเหตุการณ์ความขัดแย้งอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับซาอุดีอาระเบียในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเกิดขึ้นในไทย จากกรณีฆาตกรรมนักการทูตซาอุดีอาระเบียลักลอบขโมยเพชรของสมาชิกราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียโดยคนงานชาวไทย และคดีอุ้มฆ่าอัลลวยลี่ หนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์อัลซาอุดแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียนั้นได้นำมาซึ่งการระงับความสัมพันธ์ปกติเป็นเวลายาวนานกว่า สามสิบ ปี ผลลัพธ์ที่บังเกิดนะคะก็คือเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนระหว่างกันต้องหยุดชะงักลงตั้งแต่นั้นเรื่อยมา เพียงแต่ในช่วงดังกล่าวค่ะไทยและซาอุดีอาระเบียก็ยังคงมีการติดต่อสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนทางอ้อมผ่านประเทศที่สามบ้างทำให้ไทยนะคะยังคงพอมีความน่าเชื่อถือพอเหลืออยู่ในหมู่ชาวซาอุดีอาระเบียบางพวกบางกลุ่ม อย่างไรก็ตามค่ะจากการออกแบบและการจัดการโครงการวิสัยทัศน์ซาอุดี สองพันสามสิบ ของรัฐบาลซาอุดีอาระเบีย เพื่อลดการพึ่งพารายได้จากการขายน้ำมันอย่างเดียวของประเทศ และเป็นการเพิ่มช่องทางการหารายได้ทางเศรษฐกิจให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ซาอุดีอาระเบียนะคะต้องเปิดประเทศมากขึ้น และแสวงหาโอกาสในการลงทุนต่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพ ทั้งต้องสร้างพันธมิตรใหม่และผูกมิตรกับประเทศต่างๆ มากกว่าเดิม แน่นอนค่ะว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ซาอุดีอาระเบียนะคะมองว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพ แต่กระนั้นค่ะกว่า สามสิบ ปีของการระงับความสัมพันธ์ปกติระหว่างไทยซาอุดีอาระเบียนั้นก็ถือเป็นหนึ่งในอุปสรรคดังกล่าว แม้รัฐบาลไทยทุกชุดทุกสมัยตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นจะพยายามหาทางรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียให้กลับคืนมาเป็นปกติ แต่ก็ไม่ประสบผลค่ะ ฉะนั้นนะคะการเกิดโครงการวิสัยทัศน์ซาอุดี สองพันสามสิบ ขึ้น และซาอุดีอาระเบียก็ต้องการหาความร่วมมือกับประเทศใหม่ๆ ที่มีศักยภาพเพื่อรองรับโครงการดังกล่าว แสงแห่งการสานสัมพันธ์อย่างแท้จริงของสองประเทศจึงเกิดขึ้นแบบจริงจังภายใต้รัฐบาลลุงตู่ และแล้ววันแห่งประวัติศาสตร์ก็ได้มาถึงค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และคณะผู้แทนระดับสูงได้เดินทางเยือนราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซีซ อัลซาอูด มกุฎราชกุมาร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถือเป็นการเริ่มต้นเปิดศักราชความสัมพันธ์ปกติระหว่างไทยซาอุดีอาระเบียอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลุงตู่ได้เข้าเฝ้าและพบปะหารือกับองค์มกุฎราชกุมาร โดยผู้นำทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกันให้ปรับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียให้กลับสู่ระดับปกติอย่างสมบูรณ์ อันเป็นผลสืบเนื่องจากความพยายามในหลายระดับของทั้งสองฝ่ายที่มีมาอย่างยาวนานค่ะ นอกจากนี้นะคะทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับการดำเนินการภายหลังการฟื้นฟูความสัมพันธ์ในระยะแรก และการจัดตั้งกลไกการหารือทวิภาคี รวมถึงได้หารือการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคี เพื่อรื้อฟื้นความร่วมมือในสาขาต่างๆ รวมทั้งแสวงหาความร่วมมือในสาขาใหม่ๆที่มีศักยภาพ อีกทั้งค่ะมีการยืนยันความร่วมมือและการสนับสนุนซึ่งกันและกันในกรอบต่างๆ ตลอดจนการประกาศสนับสนุนการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Expo สองพันสามสิบ ของซาอุดีอาระเบีย และในปีเดียวกันนั้นเองนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีซอัลซาอูดมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียก็ยังได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นค่ะ โดยถือเป็นการเสด็จเยือนไทยครั้งแรกในระดับราชวงศ์และระดับผู้นำของซาอุดีอาระเบีย ภายหลังการเยือนราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการของลุงตู่และการปรับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียให้กลับสู่ระดับปกติอย่างสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียยังได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอีกด้วยค่ะ ถือเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ของสองชาติ เพราะเป็นการพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกระหว่างพระบรมวงศานุวงศ์ของทั้งสองประเทศค่ะ ทั้งนี้นะคะหากได้สังเกตโดยละเอียดแล้วจะพบว่าบ่อยครั้งที่ผู้นำของซาอุดีอาระเบียได้แสดงออกถึงความชื่นชมและประทับใจในการวางตัวของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยในขณะนั้น ซึ่งมีบุคลิกท่าทางที่สุภาพและอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดจนการแสดงออกถึงความยกย่องนับถือผู้นำของซาอุดีอาระเบียอย่างมากดังนั้นจึงไม่แปลกที่สมาชิกของรัฐบาลส่วนใหญ่ซึ่งเป็นสมาชิกของราชวงศ์จะมีความชื่นชมและประทับใจร่วมด้วยจนส่งผลไปถึงความสัมพันธ์และมิตรภาพอันดียิ่งต่อมายังลุงพีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผู้เคยเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของลุงตู่ในขณะที่ลุงพีนะคะได้นำคณะข้าราชการและผู้เกี่ยวข้องกับกิจการพลังงานของไทยไปเยือนราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะโดยในการพบเจอกันอีกครั้งนั้นทางฝ่ายซาอุดีอาระเบียซึ่งนำโดยเจ้าชายอับดุลอาซีซบินซัลมานอัลซาอุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ให้การต้อนรับคณะของพีรพันธ์อย่างดียิ่งทั้งจัดเครื่องบินพิเศษให้ท่านพีและคณะได้เยี่ยมชมการทำงานของซาอุดีอารามโคบริษัทพลังงานมหาชนอันดับหนึ่งของโลกรวมถึงพูดคุยเจรจาประโยชน์ด้านพลังงานระหว่างสองประเทศในอนาคตได้อย่างราบรื่นจากการเยือนซาอุหนนี้ของลุงพีอีกด้วยค่ะว่ากันว่าสัมพันธ์อันดีของสองประเทศที่เกิดขึ้นได้นี้ส่วนสำคัญมาจากการแสดงออกถึงความเป็นไทยของทั้งลุงตู่และลุงพีอันประกอบไปด้วยรอยยิ้มความสุภาพความอ่อนน้อมถ่อมตนการแสดงออกถึงความยกย่องนับถือให้เกียรติและจริงใจซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษอันเป็นทั้งเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของคนไทยที่สร้างความชื่นชมและความประทับใจให้กับชาวต่างชาติมากมายและครั้งนี้ก็ช่วยสานต่อความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นแก่ไทยซาอุได้อีกด้วยค่ะ
YWORLD.